ในแฟรนไชส์จูราสสิกที่เริ่มตั้งแต่ Jurassic Park ภาคแรกไล่มาจนถึง Jurassic World Fallen Kingdom ได้มีการปรากฏตัวของไดโนเสาร์พันธุ์ผสมให้เราได้เห็นมาแล้วในภาพยนตร์ถึง สอง ตัวด้วยกันได้แก่ อินโดมินัส และอินโดแรปเตอร์ ซึ่งพวกมันทั้งสองตัวนั้นสามารถเรียกได้อย่างหนึ่งว่าเป็นสูตรสำเร็จของการสร้างไดโนเสาร์พันธุ์ผสมเลยก็ว่าได้ แต่รู้หรือไม่ว่าก่อนที่จะมีอินโดมินัสและอินโดแรปเตอร์นั้น เหล่านักวิทยาศาสตร์ของ Jurassic World เคยทำการทดลองที่จะสร้างไดโนเสาร์พันธุ์ผสมตัวแรกของโลกขึ้นมา แต่แล้วก็ได้ถูกยกเลิกไป และชื่อของมันนั้นก็ถูกเก็บไว้เป็นความลับในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ผิดพลาดจากการทดลอง และในวันนี้รายการ World of Monsters จะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับความลับหลังประตูบานนี้ สิ่งมีชีวิตที่ผิดพลาดจากการทดลอง ไดโนเสาร์พันธุ์ผสมตัวแรกของโลก อี เจ็ดห้าศูนย์ Scorpius rex คำเตือน ภายในคลิปนี้อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์และซีรีส์ใน Jurassic World สำหรับใครที่ยังดูไม่ครบ หรือยังไม่อยากโดนสปอยก็ให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย Scorpius rex ไดโนเสาร์ไฮบริดตัวใหม่ประจำแฟรนไชส์ Jurassic World โดยมันปรากฏตัวขึ้นในซีรีส์ไตรภาค Jurassic World Camp Cretaceous ในซีซั่นที่ สาม แรงบันดาลใจในการออกแบบไดโนเสาร์ตัวนี้นั้น นักออกแบบได้แรงบันดาลใจมาจาก concept art มนุษย์ครึ่งไดโนเสาร์ใน Jurassic Park ภาค สี่ ก่อนที่จะถูกยกเลิกไป ทำให้ Scorpius rex ในบางฉากนั้นจะดูมีรูปร่างที่ดูคล้ายคลึงกับมนุษย์ ประวัติความเป็นมาของ scorpius rex ก็จะเป็นดังนี้ ตั้งแต่วันเปิดทำการวันแรกของสวนสนุกแห่งอนาคต Jurassic World ในตอนแรกๆนั้นสวนแห่งนี้ก็สามารถกวาดกำไรจากผู้เข้าชมได้เป็นจำนวนมหาศาล แต่หลายปีต่อมาสวนแห่งนี้ก็เริ่มมีเปอร์เซ็นต์การเข้าชมที่ลดน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องมาจากว่าผู้เข้าชมนั้นรู้สึกเบื่อกับการที่ต้องเห็นไดโนเสาร์ชนิดเดิมๆในสวนทุกวันทุกวัน ไซมอน มัสลานีจึงจัดการประชุมกับคณะกรรมการในบริษัท และมติก็ออกมาว่าพวกเราจะทำการสร้างไดโนเสาร์ชนิดใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน โดยมีด็อกเตอร์เฮนรี่วูรับหน้าที่เป็นผู้วิจัยและผู้ดำเนินโครงการไฮบริดนี้ให้กับสวนสนุก Jurassic World แต่ลึกๆแล้วด็อกเตอร์ก็มีความต้องการที่จะสร้างไดโนเสาร์ที่โหดดุร้ายและฉลาดเป็นกฎเพื่อนำไปใช้ในปฏิบัติการทางทหารอีกต่างหาก และในที่สุดไดโนเสาร์ไฮบริดตัวแรกของโลกก็ถือกำเนิดขึ้นภายใต้ชื่อ อี เจ็ดห้าศูนย์ หรือ Scorpius rex โดยด็อกเตอร์นั้นรู้สึกภูมิใจในผลงานชิ้นนี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูแปลกๆก็ตาม แต่ทว่าเขาก็กลับถูกปฏิเสธโดยคุณมัสลานีว่า scorpius rex นั้นน่าเกลียดน่ากลัวเกินไปกว่าจะนำไปจัดแสดงได้ ทำให้ด็อกเตอร์ต้องหาทางปรับปรุงและแก้ไขมันให้ได้ แต่แล้วก็มีวันหนึ่งด็อกเตอร์ก็ได้ค้นพบว่าจิตใจของ scorpius rex นั้นไม่สามารถคาดการณ์ได้ มันไม่รู้ว่ามันตัวมันเป็นอะไรและอยู่ส่วนไหนของห่วงโซ่อาหาร เหมือนพฤติกรรมของอิโดมินัสในหนัง Jurassic World ในบันทึกที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ของเฮนรี่นั้น ด็อกเตอร์ก็ถูก scorpius rex เข้าโจมตีจนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่ยังโชคดีที่ทางทีมงานได้ทำการวิจัยเซรุ่มสำหรับการรักษาพิษของ scorpius rex เอาไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ด็อกเตอร์วูได้จับ scorpius rex แช่แข็งเอาไว้อย่างถาวร แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างในตอนจบของซีรีส์ Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นที่ สอง ได้เกิดอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้ตู้แช่แข็งนั้นเกิดทำละลาย ทำให้ scorpius rex ที่ถูกแช่แข็งอยู่นั้นหลุดออกมาอาละวาดบนเกาะอิสลานูปา ฮะ อันนี้คือพยายามจะย่อแล้วนะครับ แต่คือมันย่อได้แค่นี้จริงๆครับ คือประวัติมันค่อนข้างที่จะยาวมาก เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมจริงๆ ก็ลองไปหามาดูกันเองแล้วกันกับ Jurassic World Camp Cretaceous โอเค กลับเข้าเรื่องกันต่อ scorpius rex นั้นเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่เกิดจากการผสม ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์กินเนื้อถึง สาม ชนิดด้วยกัน ได้แก่ คาโนทอรัส ไทแรนโนซอรัส และเวโลซีแรปเตอร์ และการผสม ดี เอ็น เอ ของสัตว์ในยุคปัจจุบันเข้าไปอีก สอง ชนิด ได้แก่ ดี เอ็น เอ ของกบไม่ทราบชนิด และ ดี เอ็น เอ ของปลาสกอร์เปียน ที่ส่งผลให้ตัวมันมีพิษที่ร้ายแรง ในส่วนของโครงสร้างร่างกายนั้น ด้วยความที่มันเป็นไดโนเสาร์ที่ถูกสร้างขึ้นมา และมีข้อผิดพลาดที่เยอะมากๆ มันเลยดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาแบบไม่สมประกอบเท่าไหร่ เช่นลักษณะของแขนและขาที่มีลักษณะผอมแห้งผิดสัดส่วน แต่ถึงแขนและขาของมันจะดูผอมแห้ง แต่มันก็มีพละกำลังที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ตามลำตัวไล่ยาวไปจนถึงหาง จะมีหนามแหลมปกคลุมทั่วทั้งร่างกาย ซึ่งใครก็ตามที่ถูกหนามของมันทิ่มแทงนั้น จะได้รับพิษร้ายเข้าสู่ร่างกายในทันที หนทางเดียวที่จะรักษาได้นั้น คือเซรุ่มพิเศษที่ทำออกมาเพื่อรักษาพิษของ scorpius rex โดยเฉพาะ นอกจากนี้มันยังสามารถปีนป่ายต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว กระโดดได้อย่างสูง การมองเห็นของ scorpius rex นั้นเป็นการมองเห็นแบบจับความร้อน และด้วยเหตุนี้ทำให้มันมักจะสับสนทุกครั้งเวลาที่มันมองเห็นเปลวไฟ และนอกจากนี้ scorpius rex ยังมีอีกหนึ่งความสามารถพิเศษ นั่นก็คือการสืบพันธุ์ได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยเพศ ซึ่งเป็นผลมาจาก ดี เอ็น เอ ของกบที่ใส่เข้ามา โดยในตอนที่มันหลุดออกมานั้น scorpius rex ตัวแม่ได้ทำการวางไข่เอาไว้ ซึ่งในตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันวางไข่เอาไว้แค่ฟองเดียว หรือวางเอาไว้หลายฟอง แต่ทว่าลูกของมันเมื่อฟักออกมาก็ได้ฆ่ากันเองจนเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น และในตอนที่สองแม่ลูกมาเจอกันนั้น แทนที่จะทักทายกันดีๆ พวกมันก็กลับเข้าห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งพฤติกรรมในส่วนนี้นั้นก็มีความคล้ายคลึงกับอีโดมินัส ที่มันได้ฆ่าพี่น้องร่วมกรงของมันไปตั้งแต่ตอนมันเล็กๆ ในส่วนของขนาดและส่วนสูงนั้น อันนี้คือเท่าที่ผมไปอ่านมานะครับ แหล่งข้อมูลบางแหล่งเขาก็บอกว่าอินโดแรปเตอร์เนี่ยสูงกว่า scorpius rex นะครับ แล้วก็อีกแหล่งข้อมูลหนึ่งก็บอกว่า scorpius rex เนี่ยอาจจะตัวใหญ่กว่าอินโดแรปเตอร์ แต่ที่ชัวร์ๆแน่นอนครับก็คือ scorpius rex เนี่ยจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเวโลซีแรปเตอร์ปกติ แต่ก็ยังคงมีขนาดตัวที่เล็กกว่าอินโดมินัส โดยตัวโตเต็มที่จะมีความยาวลำตัวตั้งแต่หัวจรดหางถึง แปด เมตรด้วยกันนะครับ และเมื่อยืนตรงก็สามารถสูงได้ถึง สาม จุดหกหก เมตรเลยทีเดียว ชื่อของ scorpius rex นั้นมีความหมายในภาษาไทยว่าราชันแห่งแมงป่อง ถูกตั้งขึ้นตามลักษณะของหางที่มีหนามแหลมอันมากมาย ซึ่งประกอบไปด้วยพิษร้ายเหมือนแมงป่องนั่นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติความเป็นมาของเจ้า scorpius rex ถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ